แนมมาพี่ลูก
ใส่เงิน
ถ่ายคลิปแล้วนะ เราแคปเอาเนาะ นี่มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบุญบ้าน เฮ็ดบุญอยู่เฮือนเนาะ ถวายพาข้าวให้ครูบาเพิ่นมาฉันข้าวอยู่เฮือน แล้วก็ใส่บาตรนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ญาติพี่น้องเฮาเองพี่น้อง ทั้งป้าลุง แล้วก็แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดของอยู่ของกินหลายหลายอย่างเนาะ เต็มพาข้าว
ขั่วซี้น ขั่วหมู ข้าวปุ้น น้ำหวาน
หมากไม้เก้าอย่าง
แล้วก็หมากไม้เก้าอย่าง 10 อย่าง บ่รู้จัก นึ่งผักแจ่ว แล้วก็ทอดปลา หลายอย่างอยู่ดอกเนาะ แล้วก็ใส่บาตรขนมข้างในหั้นแหละ ดอกไม้ดอกตอก
โดย แล้วก็
อิ่มบุญอยู่ดอกมื้อนี้พี่น้องเนาะ เผื่อแผ่พี่น้องนำเด้อ
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ อยู่นี่แหละพี่น้อง
ใส่ ใส่ เอาใส่ เอาปะเตอะจับให้หลานเลย ใส่แพให้หลานเนาะ
ปะโต งามแท้นี่ บ่แล้วเนาะ หันกล้องมาดอกงาม ป้า ผู้งามทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แตกไปเลยอยู่ติ
ถ่ายอีกบ่ อันนั้นแหละป้าจึงตื่น
แม่ก็บ่ได้เห็นอันนี้ เขาต้องปาดออกหน่อยนึง
ปาดก็ไม่สวยเลย เหมือนลูก
เอาแล้วมา
ให้ไปเล็บของเราเมื่อวานนี่
ฮะ พระจันทร์มาเลยนะ ทุกอย่างมาเลย ไม่ได้เลย ที่ประตู
นี่ไปเลยแม่
จะมาแล้ว ละ ละ วินาทีดื้อ
คือเบอร์ใกล้แท้
เบอร์ใกล้แล้วละจ้าน่ะ
มาก่อนได้เร็ว
ใช่แล้ว
ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าลุงก่อน สวัสดีครับป้าลุงก่อน
สบายดี
สบายดี สบายดี ป้าลุง สบายดีแล้ว
มาแล้ว
โอ้ มาเลย
แม่จุตา
มาลูกมา
ผู้ทอง
สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อป้าลุง ได้ไปนำไปนาแล้วบัดนี้เนาะ หลังจากป้าลุงเพิ่นกับอันตู้เพิ่นมาเตรียมพาข้าวพาปลาซอย 8 โมงบ่ 7 โมงครึ่ง 7 โมง 40
เนาะ
เอ้า ให้พ่อตัวนี้ น้ำเขาหัวรถเจ้าบูแม่นบ่ เอามา หาซอง มาบาตรมาพร้อมเนาะ 3 บาทเนาะ มืดแน่พี่น้องเอ้ย กล้องแม่เชอก็ได้ โอ้ย มัว
เอาหัวเข้าหัวเลยได้
มีหยังเข้าหัว
สาธุ
สาธุบ่นั่นน่ะ เฮ็ดนิ่งได้บ่ มาพี่ เอามาเงินน่ะ <laughs> เอามากระเป๋านะ ตู้สองตู้เพิ่นแต่งพาข้าวให้แต่เช้าพี่น้องเนาะ ป้าเพิ่นก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำซอย
สรณัง คัจฉามิ
เตรียมซองให้พ่อ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ
เปลี่ยนใหม่แล้วบ่ น้ำมือน่ะ เปลี่ยนสี
ทุติยัมปิ
บ่ หาบ่เห็น ใส่บ่กว่า
คัจฉามิ
เนาะ วินเลย ขมับไปแท้ดิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง
นั่งขมับไปแท้
คัจฉามิ
นบมือเด้อ นบมือคือไอ้เชอเด้อ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
นบมือ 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 เออ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
นั่งลุ่มไปลูก ยังพอใหญ่
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ใช่เลยช่าง
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ให้เตอนั่งสูง ให้เตอดิน
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มืดมัวกล้อง
เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
บอกเลขหกโตแล้วก็วินซื้อกล้องใหม่นี่
ปาทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะ
วิน วิน เออ ลิงนี่แหละสิกอกใส่หัวลิงนี่ ลิง สาธุ นบมือลงลูก ย่อขัน ย่อขัน เอามาเด้อ จับนำ จับนำ จับนำกันนี่ จับเนี่ยนะ วิน วิน จับนำแม่อีนี่ลูก จับ จับนี่สิ จับสิ จับสิ เพิ่นได้ขนมมกมาได้ใส่นี่เฮ้ย จับ จับไว้ใส่บาตรเด้อ
สังโฆ เม นาโถ
โอเค นบมือข้างหนึ่ง
นบมือ นบมือข้างหนึ่ง มือไหนลูก ข้างหนึ่ง จับเลย จับเลย จับถาดเลย จับถาดเลย ผมโดน นบมือเด้อ นบมือเด้อ แม่จับให้ จับขันข้าว โอ้ย เตอะ ลืมข้าว นี่ นี่ ติบข้าว นี่ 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 เฮาเอามากินนี่ ข้างหดข้าวไว้ ลืม อ่ะ พ่อ
ยาก
เนาะ
หนึ่ง สอง ไป ใส่บาตร มาพี่ดวง มาพี่ แม่ใส่บ่
ไปนำกันเพิ่นกะ
เบิ่งแม่สิแปลงแพรจับก่อน จับก่อนเร็วเด้อ ไม่ได้แม่ ยืน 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 ฮะ ยืนก่อนเด้อ เออ จับเอง อันหนึ่ง สอง สาม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ไป แม่ถ่ายรูปให้แม่ลูกเบิ่ง ไปแต่เข้ามาเด้อ เด้อ ของไผจ้ะ ไอ้วินบ่ ไปก่อนไอ้วินเนาะ เอาไปใส่เนาะ มาพี่เด้อ
ใส่ก่อนดอก มาเลย เพิ่นใส่บาตรก่อน แล้วแต่ใส่พ่อแม่เจ้าลูก
เออ ได้ยัง อยากกิน อยากกินแล้ว เนี่ยพ่อใส่ก่อนจะกิน
เจ้าได้สิ
อยากได้
ให้พ่อใส่ก่อนจะกิน ร้านอยากเลย พ่อใส่
กำลังใส่บาตรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าใส่พ่อแม่เดี๋ยวเจ้านะ ให้น้องเจอเข้าไปใส่ก่อน
วินเนอร์ วินเนอร์
แม่
ใส่ ใส่ ไม่ดีเลยนะ จัง จัง จัง
ถ่ายรูปบ่
เออ ได้อยู่
เอามือ ย่อในขันนะ มาว่าขัน อย่าดื้อ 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 เอาไปเลย ก่อน ตุ้ยใส่บาตรเด้อ
ป้อนลูก ป้อนลูก
ฮะ เดี๋ยวพักก่อน อึบ ของเฮา เอาตัว ตามให้ลองเชื่อ ใส่อะไรอยู่นะ
เอาไปหา
แม่มาพี่ลูก
เอาไปทางนี้เลย
งามแท้เลย
ไม่บอกว่าแบบนี้ นี่มันพวกนี่หมดแล้วเนาะ ยังจะ
แป๊บนึง
แม่ลองจะ
ป้า
ให้ป้าเตยอ่ะ พี่ย้ำมา พี่ย้ำเตย มาอยู่นำป้า เออ
โอ้ยเนาะ ใส่รถ ใส่รถ
ใส่บ่พี่
ตอนกูน้อย เฮ็ดก่อน
เพิ่นอยากใส่ บ่าวน้อยเพิ่น <laughs> ไอ้เตอใส่บ่ลูก บ่ได้ใส่บ่ นี่น่ะ ขนมน่ะ ไปใส่ก็ได้ไป สามอันไปใส่ไป เอาไป ไป ขนมน่ะ ขนมกับข้าวเลย จะจุกข้าวกับขนมเลย ลุกลุกลุก ไปลูก ข้าวนำแม่นี่ผู้ เออ เป็นลูกชายหล่าไอ้เตอน่ะ เออ เอากระเป๋าเงินใหญ่แล้วเดี๋ยวไป ເປັນລູກໃສ່ຫຼ້າຫຼໍ່ໄດ້ແຕ່ເກົ່າ. ໃສ່ບາດທີ່ຄ່ະ. ອຸປະກອນທຸຈ້າແລ້ວບໍ່? ທຸຈ້າທັນໄດ້ແລ້ວ. ເນາະ. ຍາມນີ້ທຸຈ້າ. ອະໄລນະ ແມ່ໄປເບິ່ງເດີ້ ທຸຈ້າ ນະໂມຕັດສະໄດ້ບັດນີ້. ກໍເອົາໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ເອີ ນີ້
ຢູ່ບ່ອນເຊົ່າ.
ແຊບຢູ່ບໍ່? ໃຊ້ເບິ່ງແມ່ຊິເບິ່ງຄລິບນີ້ຮະ. ແມ່ມາຫິວເລີຍ. ເພື່ອທຸຈ້າສັນເຂົ້າແລ້ວຫິວເລີຍຫຼານກະ. ເອົາ ນັ່ງໆ. ເຫັນພາຂອງເພິ່ນກໍຢາກກິນເຂົ້າເນາະ. ແຊບເນາະ. ໃສ່ຈຸກເລີຍຄ່ະ. ເອົ້າ. ໂອ້ຍ ສັດຊ່າງເຮັດ. ຖິ້ມລູກຖິ້ມເຕົ້າແລ້ວດຽວນີ້. ເມືອປະນຳຍ່າ. ໂອ້ ໄຫ້ຢາກເມືອ. ມັນກໍໄຫ້ຢາກເມືອແຕ່ເກົ່າຈຸກເນາະ. ອະຕະ. ເພິ່ນຢາກເປັນໂສດກໍວ່າໄດ້. ໃສ່ວ່າປະລູກເນາະ. ສອນເດ້. ເພິ່ນຮຽນໄປຢູ່. ບໍ່. ໂອ້ຍ ສອນເດ້ເນາະ. ຈຸກເມືອນຳຍ່າຕຸ້ຍ. ສັງເກງກ້າສາມາດ.
ເມືອນຳລາວເລີຍ.
ເນາະ.
ເຄີຍເມືອບໍ່?
ເຄີຍເມືອກັບມາ ເມືອກັບພໍ່ກັບແມ່. ບໍ່ເຄີຍ ເອີ.
ມັນໄຫ້
ນີ້ເມືອສ່ວນຕົວບໍ່?
ຕ້ອງເອົາມາສົ່ງ.
ອັນນີ້ເມືອສ່ວນຕົວ.
ເອີ.
ສັ່ງ.
ເອີ.
ເອີ ພັດລົມເປົ່າອະ. ທີ່ໂຕ. ຢາດນ້ຳເນາະ.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ. ອິດສິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບປະເມວະ ສະມິດຊັນຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປັນນະລະໂສ ມະນີ ໂຊຕິລະໂສ ຍະຖາ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ອະຍັນຈະ ໂຂ ທັກຂິນາ ທິນນາ
ທຳບຸນໃຫຍ່ເນາະ.
ດ້ວຍຕົນເອງ ທຳບຸນລ້ວນໆ.
ທຳບຸນລ້ວນໆ ແບບໃດຈະທຳບຸນບໍ່ລ້ວນ?
ເອົາແບບລວມໃຫຍ່ຫັ້ນເດ້.
ເອີ
ເປືອງເນາະ.
ເອີ
ເປືອງຫຼາຍ.
ບໍ່ຮອດ 10 ລ້ານນັ້ນເລີຍ.
10 ລ້ານ
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຂົາວ່າທຳບຸນດ້ວຍ
ເອີ ແມ່ນຢູ່ ແມ່ນຄວາມລາວ.
ມົນພະ ມົນສິລະວັດເພິ່ນໄປຖວາຍໃຫ້ເລີຍລະ. ໄປຢາດນ້ຳຈັບສາຍຍາຊີແລ້ວກໍແລ້ວ ແຕ່ວ່າ ເຮົາກໍໄດ້ເຕັມແລ້ວ ເຮົາເຮັດໄດ້ 3 ປີ ທຸກປີ. ມັນລ້ວນນະ.
ຄົບແລ້ວ 3 ປີພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າຢູ່ດີມີແຮງຢາກເຮັດຕໍ່ກໍເຮັດ ປີໜ້າປີໃນ.
ໄດ້ ໄດ້ ບໍ່ຍາກ ຄັນເຮົາເຮັດບຸນ ຄືເຮົາເຮັດມານີ້ ບຸນນັ້ນນະ ບຸນຂີ້ເຫຼົ້າ.
ຂີ້ເຫຼົ້າ.
ບຸນເປືອງເຫຼົ້າ.
ເປືອງຢູ່ເປືອງນອນອີກເດ້ເນາະ ຫິວຢູ່ຫິວນອນໄດ້ຕົວນະ.
ມື້ພຸ້ນເນາະ ມັນແບບເຄີຍເຮັດມາແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຮົາສະເລ່ຍແລ້ວກໍຮອດ 100 ລ້ານ ເອົາ ຕ່າງໆ ແລ້ວກໍເປັນປູເປັນປາມາທອດເນາະ.
ໄດ້ອານິສົງຄືກັນເນາະ.
ໄດ້ເວລາແລ້ວກໍມົນພະຂຶ້ນມາທຳບຸນຖວາຍພາເຂົ້າ ແລ້ວກໍກວດນ້ຳມາທານອຸທິດແລ້ວກໍແລ້ວ ເຮົາໄດ້ສົມຄວນ
ຄົນງາມກະບໍ່ໄດ້ໄປບຸນບໍ່ສອງເຖົ້ານີ້ ໄປແລ້ວນີ້ກໍໄປບຸນແລ້ວເນາະ. ຄິດວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາເຮີ້ຍ ຄິດວ່າເຈົ້າຍາກບຸນວ່າ. ໄປຕູ້ລາວບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ງພາເຂົ້າໃຫ້ດອກວ່າ.
ບ່າຍ 2 ໂມງກັບສ່ຽວເພິ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ ແລ້ວ ໄກກໍບໍ່ໄດ້ມາ.
ເມືອກ່ອນເດີເຮີ້ຍ ບັດນີ້ເມືອຫານ້ຳໃນເດີ ໄປເມືອພຸ້ນວ່າ.
ໄດ້ບັດເມືອພຸ້ນແຫຼະ
ຕູ້ຈາເພິ່ນສັນເຂົ້າກ່ອນຈາກປະລຸງເລີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຮູ້
ຖ່າຍຄລິບແລ້ວນະ ແຄປເອົາເນາະ. ນີ້ມື້ສັນວັນດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດບຸນບ້ານ ເຮັດບຸນຢູ່ເຮືອນເນາະ ຖວາຍພາເຂົ້າໃຫ້ຄູບາເພິ່ນມາສັນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກະໃສ່ບາດນຳມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມີແຕ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາເອງພີ່ນ້ອງ ທັງປ້າລຸງ ແລ້ວກະແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດຂອງຢູ່ຂອງກິນຫຼາຍ ຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເຕັມພາເຂົ້າ.
ຂົ້ວຊີ້ນ ຂົ້ວໝູ ເຂົ້າປຸ້ນ ນ້ຳຫວານ
ໝາກໄມ້ເກົ້າຢ່າງ
ແລ້ວກະໝາກໄມ້ເກົ້າຢ່າງ 10 ຢ່າງ ບໍ່ຈັກ ໜຶ້ງຜັກແຈ່ວ ແລ້ວກະທອດປາ ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ດອກເນາະ ແລ້ວກະໃສ່ບາດຂະໜົມຂະໄໜຫັ້ນແຫຼະ ໝາກໄມ້ໝາກຕອກ.
ໂດຍ
ອີ່ມບຸນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອແຜ່ພີ່ນ້ອງນຳເດີ.
ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກເນາະ ຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເຮົາກະປີລະເທື່ອວ່າຊັ້ນຊະ.
ປີລະເທື່ອເຮັດບຸນ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດໃຫ້ເພື່ອຄວາມສະບາຍໃຈ
ເຮັດບຸນກໍສະບາຍໃຈເນາະ. ສອງເຖົ້ານີ້ ແລ້ວຈາກນີ້ແລ້ວກໍໄປບຸນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເທ ໄປເຕີເອົາມາຈອກໄຟສີຂຽວນະ. ເທຕົ້ນໄມ້ໄປເທນ້ຳກ່ອນ. ເອົາ ຊິຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນຊະປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ຖ່າຍຂາດໆເຂີນໆ ບໍ່ແລ່ນກີ້ນີ້ກໍແລ່ນໄປໃສ່ຫົດເຂົ້າ ຄ້າງຫົວເຂົ້າໄວ້ແລ້ວລືມ <laughs> ມາຊ່ວຍຮຽບຮ້ອຍ ໃສ່ບາດໄດ້ເດ້ ຮ້ອນໆກີ້ນີ້ ຈົກແລ້ວກໍຮ້ອນເລີຍ. ໄປ ຈະລ່ຳລາແລ້ວປ້າລຸງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ອີ່ມບຸນນຳກັນເດີ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮັດບຸນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.